น้ำตาลโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อหนุ่ยแม่ตั๊ก เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ใครเห็นแล้วต้องอมยิ้มตามไปด้วยสำหรับครอบครัวสุขสันต์ในวันหยุดอย่างนี้ ล่าสุดน้ำตาลณัชชาเศวตศิลา ลูกสาวคนสวยคุณแม่ลูกหนึ่งของตั๊กมยุรา และพ่อหนุ่ยธาดาเศวตศิลา ได้โพสต์ซีนพร้อมหน้าพร้อมตา มีคุณพ่อคุณแม่ และหลานชายตัวน้อยน้องทีเคร่วมเฟรมกันด้วยรอยยิ้ม งานนี้ดูท่าคุณยายตั๊กมยุราจะหลงหลานชายเอามากๆ เพราะสายตารอยยิ้มที่ได้อุ้มหลานนั้น เห็นแล้วมีความสุขเกินจะกล่าว และหากใครติดตาม IG ก็จะพบว่าคุณยายคนสวยนำคลิปหลานมาโพสต์อยู่ตลอด แถมมีแคปชั่นแนะนำตัวให้หลานชายว่า ผมชื่อเด็กชายทีทัศน์เศวตศิลาครับ หรือแม้กระทั่งแคปชั่นบอกว่าคิดถึง มีเสียงเด็กก็เพลินไปอีกแบบ มีทุกภาษา Love you
โอ้โหแข็งแรงจังเลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ